ดาวพาท่านผู้ชมนะคะมาชมนะคะถึงเมืองสุพรรณบุรีค่ะซึ่งตอนที่ดาวยืนอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็บริเวณด้านกว้างๆในนี้นะคะนั่นก็คือนะคะหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะคะตลาดพันปีค่ะว่าข้างในภายในหมู่บ้านนั้นจะมีอะไรพิเศษนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็จะมีพิธีเปิดนะคะเป็นพิธีเปิดงานตรุษจีนสุพรรณบุรีมหัศจรรย์ห้าปีมังกรสวรรค์ค่ะแล้วก็มีพระท่านบรรหารศิลปะอาชาด้วยนะคะมาเปิดพิธีในงานนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศต่างๆค่ะแล้วก็ภาพที่สวยงามอย่างนี้นะคะเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมคะและด้านหลังของดาวนะคะนั่นก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของสุพรรณบุรีนะคะซึ่งเป็นองค์ใหญ่ที่สุด ในโลกก็ว่าได้นะคะท่านผู้ชมและวันนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสอย่างยิ่งค่ะก็คือเป็นงานตรุษจีนสุพรรณบุรีมหัศจรรย์นะคะห้าปีมังกรสวรรค์ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมจีนโดยสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะกรรมการศาลเจ้าเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะขอเชิญร่วมงานนะคะตรุษจีนสุพรรณบุรีมหัศจรรย์ห้าปีมังกรสวรรค์ค่ะระหว่างวันที่แปดจนถึงสิบสองกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะณอุทยานมังกรสวรรค์นะคะพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเฉลิมฉลองครบรอบนะคะสามสิบแปดปีสานสัมพันธ์ไทยจีนค่ะพบกับการแสดงอันยิ่งใหญ่จากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบชีวิตนะคะแปดเมืองและมณฑลใหญ่ๆนะคะอย่างเช่นมณฑลเหลียวหนิงนะคะมณฑลซานตงเมืองเทียนจินนะคะเขตปกครองตนเองมองโกเลียในเขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงนะคะเมืองทาจินะคะเมืองอู่ลู่หมูฉีนะคะมณฑลซินเจียงนะคะและเขตปกครองตนเองทิเบตนะคะจะมีการแสดงกายกรรมระดับโลกนะคะไต่ลวดสลิงกลางอากาศจนมณฑลสินเจียงนะคะแชมป์โลกรับรองโดยกินเนสบุ๊กนะคะบันทึกไว้ตั้งแต่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะแล้วก็เป็นการแสดงนะคะศิลปะวัฒนธรรมทาจิกนะคะสาวจีนในตาแขกค่ะเมืองที่อยู่บนที่ราบสูงนะคะรวมถึงการแสดงนักเรียนจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะการแสดงนี้นะคะมีทั้งแสงสีเสียงสามมิติค่ะมหัศจรรย์เทพธิดาสุพรรณบุรีนะคะงิ้วเปลี่ยนหน้าค่ะเจ้าแม่กวนอิมพันมือเทพธิดาพระจันทร์สองดวงนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นสาวน้อยเรืองแสงค่ะอีกมากมายนะคะ
ตรุษจีนปีนี้ องค์เจ้าพ่อหลักเมืองได้รับการบูรณะลงรักปิดทอง เรืองงามสูงค่าเป็นที่สักการะอันศักดิ์สิทธิ์ พร้อมทั้งสร้างศาลาสถิตเทพเจ้า สิบสอง องค์ เพื่อประทานพรสิริมงคล
จะได้พบกับนักแสดงนะคะจากละครขุนศึกของช่องสามนะคะอย่างเช่นนะคะอ้ำอภิชาติค่ะพลอยเชอร์มานนะคะเบนซ์พรชิตานะคะในวันเปิดงานนะคะและยังมีค่ะท่านผู้ชมยังมีการแสดงจากศิลปินนะคะนักร้องชื่อเสียงดังนะคะอย่างต่ายอรไทยค่ะบีเดอะสตาร์นะคะกันเดอะสตาร์ค่ะดาเอนโดฟินค่ะแล้วก็คาราบาวเต็มวงกันเลยทีเดียวนะคะในคืนนี้
มูลเหตุของการสร้างมังกรสวรรค์เนี่ยนะฮะ เมื่อประมาณสักสิบปีเนี่ยผมไปประเทศสิงคโปร์ที่เซนโตซา ไปเที่ยวเที่ยวเซนโตซาไออาคารพิพิธภัณฑ์ของเขาเองเนี่ย ก็ปรากฏว่าเห็นหูมังกรเนี่ยโผล่มาบนพื้นดินโผล่แต่หัว ผมก็มานั่งคิดดูว่าเอ๊ะนี่ถ้าผมทำลำตัวมังกรแบบเนี้ยทั้งหมดเลยนะแล้วนำประวัติศาสตร์ของประเทศจีน สี่พัน ปีมาไว้ที่เนี่ยมันจะดีไหมพอเกิดความคิดเสร็จผมก็เดินทางไปประเทศจีน ไปกับนักวิชาการทั้งหมดก็ไปแต่ละจุดแต่ละจุดฉะนั้นห้องทั้งหมดที่มีอยู่ในนั้นเนี่ยผมไปดูของจริงมาหมดเลย ห้องตั้งแต่นิวาตั้งแต่เสินหนงตั้งแต่ ไคฟงปาบุญจินหรือว่าที่รั่วหยาง หรือที่วังงักคุยไปมาหมดก็เอามาบรรจุที่นี่
ค่ะ
ใช้เวลาทำประมาณโครงสร้างใช้เวลาทำประมาณห้าปีโครงสร้างมังกรนี่นะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็ตัวประวัติศาสตร์ใช้เวลาเจ็ดปี ทั้งหมดจากแนวความคิดถึงสำเร็จใช้เวลาเกือบยี่สิบปี ครับที่เมื่อยี่สิบปีปีนี้ไปเปิดปีที่ห้า
ค่ะ
เราถึงต้องมีการฉลองนะฮะเทศกาลตรุษจีนนะมังกรตรงนี้ที่มันมีแนวความคิดอีก ตอนเปิดใหม่ๆเมื่อสองสามปีมาเนี่ย ผู้คนมามาดูเนี่ยต้องจอง บางทีจองข้ามวันเลยบางทีมาจองเช้าเนี่ยดูได้บ่ายเขาก็ไม่รู้จะไปไหน ผมก็ไปเที่ยวที่ ลี่เจียงมาหมู่บ้านลี่เจียงก็เห็นหมู่บ้านของเขาเนี่ยมันทัศนวิสัยหรือหรืออะไรต่างดีมากเลยเนี่ยเขามีเดินไปตามลำธารมีแพมีร้านค้าตามต่างๆต้มจริงอยู่มีโรงแรมด้วยก็นั่งคิดมาดัดแปลงกันว่าเราควรจะทำตรงนี้ดีไหมที่ตรงนี้เป็นที่สิบห้าไร่ด้วยกันเนี่ยผมเลยมาคิดดูก็เอาจะทำตรงนี้ด้วยกันเริ่มแรกก็มาดูว่าควรจะมีหอชมวิวไอ้หอชมวิวเนี่ยต้นเหตุมาจากนี้ ผมดูหนังจีนมาก
ค่ะ
หนังจีนอะไรมาตีกันจะสู้กันนะ ค่ายนั้นมาสู้ค่ายนี้ทัพนี้ไส้เนี่ยมันจะมีหอข้างบนสูงๆอ้าวสังเกตการเอาข้าศึกมาแล้วก็ตีกลองป๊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 งผมเลยมาทำหอชมวิวอันนี้ แล้วมีลิฟต์ขึ้นได้นะ
ค่ะ
นะลิฟต์ขึ้นได้ด้วยเนี่ยที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะมีเป็นหมู่บ้านไปถอดแบบมา กระเบื้องหลังคาเนี่ยสั่งมาจากเซี่ยเหมิน ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยนะครับ
ทำมาจากเสี้ยมหมดเลยนะกระเบื้องหลังคาเสร็จเรียบร้อยก็จะเราจะมีห้องต่างๆไม่ใช่กังหันพ่อลูกที่ลีเจงนี่ก็มีเป็นพ่อลูก
ครับ เหมือนเลยฮะ
นะครับ แล้วก็เราจะมีโรงเตี๊ยมโรงเตี๊ยมเนี่ยเราจะเปิดตอนสงกรานต์นี้ เราจะมีเป็นเสี่ยวเออร์พวกขัวนะฮะแล้วเหมือนยังไม่มีไม่มีผิดเลยแล้วก็มีร้านขายของร้านขายของเราจะมีอ่าสำเพ็ง
ค่ะ
มีเยาวราชมีราชวงศ์ แล้วก็มีอ่าขายอาหารต่างๆนานาชนิด แล้วก็มีโรงนวด มีโรงภาพยนตร์ใช้ว่าโรงหนังด้วยกัน แล้วก็มีสะพานวงพระจันทร์สะพานที่ขึ้นมาเนี่ยนะผมอยากจะเรียนว่าต้องขึ้นตอนทุ่มหนึ่งคุณต้องไปขึ้นนะเสียดายนะไปยืนบนพระจันทร์ท่านจะเห็นไฟข้างล่างสลับสีทั้งหมดเลยที่พื้นเนี่ยมาจากไหนมาจากกุ้ยหลิน ผมไปเที่ยวที่ถ้ำกุ้ยหลินในถ้ำกุ้ยหลินมันมีไฟอยู่ที่พื้นหมดก็มาดัดแปลงที่นี่มันจะมีสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีธงชาติสลับไปตลอดเวลาฉะนั้นกลางคืนเนี่ยสักทุ่มกว่าๆจะมองเห็นสวยงามมากนะเป็นทิวทัศน์ที่สวยแล้วเสามังกรสองต้นนี้นะมาจากสงอู่
ค่ะ อืม
นะฮะต้นประมาณสองล้านเขาใช้คนงานอายุสี่สิบปีแกะสลักเจาะเข้าไปถึงสามมิติข้างในเลยใช้เวลาทำประมาณสองปีด้วยกัน
อืม
ก็มาตั้งทั้งสองต้นนี้เรียกว่าเสามังกรฟ้าทั้งหมดนี้อยากจะเรียนว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สนับสนุนการท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรีให้เกิดการท่องเที่ยวได้ดีขึ้นอนาคตจะมีอะไรอีกยังตอบไม่ได้
ครับครับ
แล้วก็ผมมีนี่อีกนะ
ครับ
อีกสักก่อนสงกรานต์จะมี
ครับ
สิบสองราศีตั้ง
อื
ในตามเสาต่างๆทั้งหมด
มค่ะ
ครับ
ใครปีไหนปีต่างมาก็มามาจุดธูปไหว้ด้วย
ครับ
นะฮะนี่นี่นี่เพิ่มเติมอีกแล้วตอนนี้มีเซียนสิบสององค์อยู่แล้วด้านหลังท่านไปถ่ายรูปได้สวยงามมากมีกวนอิมเน่เนี้ยไทแป๊กกิมแชงงวนสีเทนจุน
ค่ะ
ชัยอะไรเนี่ยเยอะแยะหมดเนี่ยนะโอเค
อืมค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ที่จะให้
ยังยังครับ
ครับ
แต่เดินดูได้แต่ยังไม่สมบูรณ์
พวกฮะ
จะสมบูรณ์ได้ก็คือตอนเมษาแต่เปิดจริงเปิดจริงประมาณสักศาสตร์เอ่อศาสตร์เทียศาสตร์จีน
สงกรานต์ ครับต่อจากสงกรานต์
ถึงตรงนะ
อืม
ตอนหลังสงกรานต์หน่อย ตอนนั้นผมจะมีอีเวนต์
ครับ
ศุกร์เสาร์จะมีรายการแสดง
ค่ะ แล้วไฮไลท์ในงานคืนนี้ล่ะคะ
ไฮไลท์ก็ดูมาใส่ไต่ไต่บนเส้นลวดไงไฮไลท์
อืม งานนี้เลย
เดี๋ยวมาดูเองไต่บนเส้นลวดครับ
ค่ะ อืม
โอเค
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะท่านค่ะ อยากจะให้ท่านช่วยอวยพรตรุษจีนเป็นภาษาจีนให้คนไทยที่ชมรายการอยู่ทางบ้านด้วยค่ะ
เอ่อเนื่องใน เนื่องในโอกาสตรุษจีนเนี่ยนะ ผมขออวยพรเป็นภาษาจีนเนี่ยนะ ซินเจียอยู่อีสิ่งนี้พวกใช้ นะ เพลงอังสู่สีสู่สี สิ่งที่เกี้ยงทังโอเค